สวัสดีครับ ผมเวสสุวรรณฟาร์มครับ มาอีกแล้วครับกับคลิปเบื้องต้นดูคอยเช็คคอยล์รถว่าทำงานได้บ่ว่าตัวใดเสียบ่เสีย แต่ผมก็ทดลองทำเบิ่งแล้วครับว่ามันบ่เสียครับ ผมก็เลยทดลองถอดตัวนี้แหละครับ นี่ให้กดปุ่มตัวนี้นะครับเด้อ กดปุ่มนี่ปุ่มอยู่นี่เขาถอดเบิ่งนี่คันมันดับเนี่ยก็แสดงว่าคอยเขาใส่ได้อยู่ กดมันมีปุ่มบอกนี่แหละครับนี่ครับนี่กดปุ่มนี่เด้อครับ ผมมาให้ความรู้ให้วิธีการ วิธีการถอดเช็คคอยล์รถเก๋งครับ ตัวนี้ครับ คือกันครับ กดคือกัน ให้กดตัวเดียวคือนี่ตัวบนคือกัน มันจะปลดออกจากล็อกอยู่นี่ครับนี่ปลดออกจากล็อกอยู่นี่เราก็ถอดออก ถอดออกคันมันเครื่องดับก็แสดงว่าคอยใช้ได้อยู่ เนี่ย ถอดตัวนี้แหละครับเราก็ถอดออกเลยนี่เราบีบบีบมือนิ้วโป้บีบปั๊บนี่สิบีบออกเลยครับนี่ บีบออกก็ดึงออกเลยครับเนี่ย ถ้าเครื่องดับก็แสดงว่าลูกสูบทำงานอยู่คอยก็ทำงานอยู่ แต่หัวเทียนก็ทำงานอยู่ในเมื่อคันรถยนต์ถ้าเครื่องเดินอยู่เฮาวิ่งอยู่ดีๆเกิดสะดุดเนี่ย สะดุดนี่หนึ่งนี่ เช็คตรงหัวเทียนเลยครับ เปลี่ยนคันเป็นไปได้เปลี่ยนทั้งหมดก็ยิ่งดีครับ หัวเทียนรถยนต์นี่ครับ หัวเทียนรถยนต์นี่เป็นรถเก๋งอันติดครับ รถเก๋งอันติดของผมซื้อเพิ่นมาซ่อมเอาดักนี่มาซ่อมค่อยๆเฮ็ดไปมันก็พอขี่ได้แต่ไฟหัวผมก็บ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดครับ ผมก็เลยทดลองถอดนี่เบิ่งว่ามันใส่ได้อยู่ แต่เดินสะดุดสะดุดนี่ผมย้านเป็นที่หัวเทียนจุดระเบิดครับ อาจจะเป็นตัวนั้นแน่นอนครับ เพราะว่าปกติรถผมที่ผมซ่อมมานี่ผมก็เห็นตัวนี้แหละมันเป็นเป็นแบบเดินสะดุดคือหัวเทียนเฮาบ่สะอาดบ่สะอาดเดินบ่สะดวก ก็เฮาสมควรพอเปลี่ยนใหม่เฮาก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยดีที่สุดนะครับเด้อให้เปลี่ยนใหม่โลดง่ายง่ายกว่าสะดวกสบายจังบ่มีปัญหาเวลาเฮาเดินทางไปไสมาไสเฮาก็ยังสิบ่ได้อั่นอันนอนเฝ้ารถตัวครับจังสิบ่ได้อั่นกินข้าวลิงครับ คันรถหยุดอยู่กลางป่านี่ก็ยากอยู่ มันก็ มีแต่สิโทร ให้ตำรวจละเพิ่นช่วย นี่แหละครับ มันเป็นนำจุดนี้แหละครับ ก็ กดปั๊บนี่บ่แม่นดึงออกเด้ครับนี่ให้กดตัวนี้เด้อครับ เด้อ เนี่ย กดตัวนี้ปั๊บนี่ดึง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 ออกเลยครับ เนี่ย ดึงออกเลย กันเครื่องดับก็แสดงว่าคอยจุดคอยไฟทำงานอยู่ ลูกสูบก็เดินอยู่ อันดับนี่ คือตัวนี้แหละครับ เปลี่ยน ขี่แล่นสะดุดสะดุดนี่ก็เปลี่ยนหัวเทียน เลยครับ อัน ชอบกดไลค์กดติดตามกด ให้ติดตามให้ผมนำเลยนะครับเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่ชมคลิป ของเวสสุวรรณฟาร์มครับ ขอบคุณกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ สวัสดีครับผม